สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ แปด เมษายน หกเจ็ด นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นมะม่วงสายพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับ ซึ่ง เป็น ต้นตอที่ ระบบรากเนี่ย เป็นเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็เสียบยอดแก้วขมิ้นตรงที่ มีรอยต่อเห็นไหมครับ อ่า แล้วเราก็เลี้ยงมา สอง ปี นะครับ ก็ได้ผลแล้วปีนี้นะฮะ ก็ ตอนแรกติดเป็นพวงเลยนะครับ ติดเป็นพวงเลย แต่ทีนี้ว่าต้นของเขาเนี่ยก็จะหา จุด balance ของตัวเองนะฮะ ก็เขาจะสลัดลูกลงไปตามสมควรนะฮะ ที่เขาจะมีกำลังเลี้ยงได้นะฮะ ก็อันเนี้ยเราปลูกไว้ในถุงดำเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะมีลูก ได้นะฮะ นับประสาอะไรจะปลูกในกระถางนะครับ อันนั้นมีลูกได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ นี่ อันนี้ดูลักษณะลูกนะครับ อันนี้แก้วขมิ้นแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ก็มีอยู่ เจ็ดลูกนะครับบนต้นนะ ผมก็คิดว่าเขาก็คงไม่สลัดแล้วล่ะ เหลืออยู่ประมาณนี้กับใบเนี่ยน่าจะ balance กันนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราก็คอยให้อาหารที่ทางทางดินนี้นะครับ แล้วก็ทางใบด้วยนะฮะ เพื่อที่จะช่วยเขาเนาะ จะได้มีผลผลิตไว้รับประทานนะครับ สำหรับต้นตัวเนี้ย ผมอยากให้เห็นว่านะฮะ ไม่ว่าจะต้นสูงหรือต้นเตี้ยเนี่ยนะครับ เขาสามารถที่จะให้ผลผลิตได้ เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าต้นสูงเท่าไหร่เนาะถึงจะมีลูกได้นะครับนี่ อันนี้ผมให้ดูเลยเตี้ยๆเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมีลูกได้เหมือนกันนะฮะ นี่ ก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับ ได้มั่นใจนะฮะว่า ปลูกมะม่วงในกระถางเนี่ยต้นเตี้ยๆเนี่ยก็สามารถที่จะมีลูกได้เหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ